สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันเนาะมื้อนี้ อยู่วัดหัวสวน จังหวัดฉะเชิงเทรา โบสถ์สแตนเลสเนาะ โบสถ์สแตนเลสทั้งหลังเลย โบสถ์สแตนเลสทั้งหลัง นี่ก็เป็นริมน้ำ เห็นบ่ ริมน้ำ ริมน้ำ น้ำก็บ่ได้ว่าแม่น้ำละพี่น้อง เป็นบ่ออันน้อยๆ บ่อเขาเจ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งละมั้ง พระพุทธรูปสวยครับ พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุเนาะ เออ ฮ้อน โอ้ รองเท้าฮ้อนวือๆ ไก่ทองไก่เงิน โบสถ์สแตนเลสเนาะ สแตนเลสทั้งหลังเลยนะ โบสถ์สแตนเลสทั้งหลัง แต่อันนี้ก็ยังเป็นสแตนเลสเนาะ ประตู ร่มรื่นดีครับพี่น้อง วัดเงียบสงบดี วัดเงียบสงบดี ครับผม มีเถียงหน่อย เถียงน้อย โอ้ย สุขา ไปแล้วดิ เหี่ยวก่อนแน่ ฝากถือไว้แน่
ดูเลย
ถ่ายคลิปอยู่ ตั้งไว้นี่ล่ะ ไปเข้าห้องน้ำ
คนโง่แล้วไปดีแล้วไหมเนี่ย ฮะ ฮะ คนโง่แล้วไปดีแล้ว
โชว์ ใช่แล้ว
Thank you เขาคือบ่มีไหให้ล้วงเนาะ
เราจะได้เสียเงิน ออกมานั่น
เพิ่นไปรถหรือไปพุ่น
ทะเบียนรถคัน
หม้องนี้ยังบ่ทันได้เข้าเลย ฮะ กุฏิบ่อ๋อศาลา ศาลาหลวงพ่อ เราก็ต้องย่างไปทางพุ่นเนาะมันเละ วัดหัวสวน
นั่นคืออะไร
ฮะ เออ แนมเบิ่งไห
หึ
แนมหาไห
ใช่
ไหล้วง งวดก่อนล้วงได้49เด้
ออกปะ
94เด้ ได้ใบหนึ่ง
บ่มีไหบ่แม่นบ่ค่ะ
บ่ <laughs> งวดก่อนล้วงอยู่ธนบุรี
ซื้อ84เด้อ
ล้วงได้49แต่ถ้าออกข้างบนบ่ได้จักบาทละวะบ่ได้ซื้อเลขเลย
ไปซื้อใต้ดินนำเขา
บ่มักนั่นเด้ อันเลขบ่มักมันมักออกบ่ ต้องซื้อทิ่มไว้ซื่อๆโอ้เจดีย์ ยิ่งใหญ่อลังการ บ่เห็นถังขยะ โอ้ย
ไป
ใช่อ๋อ
อย่างเงี้ย
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้องบ่มีสาระอีหยัง พายางเล่นไปเรื่อยๆ <laughs> พายางเล่นไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ